ในโลกที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะสั่งซื้อของออนไลน์ ส่งพัสดุ หรือทำธุรกรรมต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือความถูกต้องและแม่นยำ D I D ระบบจ่าหน้าแบบดิจิทัลจากไปรษณีย์ไทย คือรหัสที่อยู่ดิจิทัล หก หลัก ระบุพิกัดบนแผนที่ได้อย่างแม่นยำ ที่จะมาช่วยแทนการเขียนที่อยู่แบบเดิม ทำให้การจ่าหน้าง่ายขึ้น รวดเร็ว ถูกต้อง และแม่นยำ D I D ไม่เพียงใช้ได้กับการส่งพัสดุเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงการติดต่อหน่วยงานราชการ การทำธุรกรรมการเงิน และการแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือการช่วยเหลือ เพราะแค่บอกรหัส D I D ก็สามารถระบุตำแหน่งที่อยู่ได้ชัดเจน สมัครและขอหมายเลข D I D ของคุณได้ง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน D I D ได้ทั้ง iOS และ Android กดขอรหัส D I D และปักหมุดที่อยู่ของคุณ D I D ระบบจ่าหน้าแบบดิจิทัลจากไปรษณีย์ไทย ก้าวใหม่ของมาตรฐานที่อยู่ดิจิทัลระดับประเทศ ที่จะช่วยเชื่อมโยงทุกการใช้ชีวิตของคนไทย ให้สะดวกและมั่นใจได้เสมอ D I D มั่นใจส่งได้แม่นยำ